สวัสดีครับ พี่น้อง บุคลากรกรุงเทพมหานครทุกท่านครับ ผมชูศักดิ์ขันอาสา ผู้สมัครผู้แทนบุคลากรเบอร์สี่ หลังจากคลิปแรกที่ผม นำเสนอไป ก็มีคำถาม มีคำติคำชม มีคำแนะนำกลับเข้ามา ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ แม้กระทั่งคำถาม แม้กระทั่งคำติชมก็ รับฟังครับ แต่คำถามสำคัญของพี่ท่านหนึ่งผมขออนุญาตตอบในคลิปนี้เลย สั้นๆครับ ไม่เกินสองนาที พี่บอกว่าพี่จะเกษียณอีกสองปีจะเกษียณทำไมไม่ผลักดันนโยบาย รักษาพยาบาลหลังเกษียณให้พี่ด้วย คุณพี่ครับ ผมตอบอย่างนี้นะ หน้าที่กกนั้น มีหลักๆเลยก็คือการบริหารการจัดการกำลังพล ในเรื่องของการบริหารงานบุคคลของกทมเท่านั้นนะครับ เรา มีอำนาจหน้าที่ในมาตรา สิบสี่ แห่งพรบบริหารราชการกทมปี ห้าสี่ เนี่ย ให้เราออกได้แค่ข้อบังคับ ออกได้แค่กฎระเบียบ กำหนดเงื่อนไข กำหนดหลักเกณฑ์ ประกอบกฎหมายที่ให้อำนาจเท่านั้น นะครับทำได้แค่นี้จริงๆหน้าที่ของกก.ส่วน สวัสดิการเนี่ย มันเกี่ยวกับงบประมาณนะครับ เป็น ข้อห้ามของ กฎหมายเลยบังคับว่าต้องไปตราเป็นข้อบัญญัตินะครับ ต้องไปตราเป็นข้อบัญญัติเพราะเกี่ยวพันกับงบประมาณฉะนั้นแล้วผมตอบคุณพี่ตรงนี้เลยว่า คนละเวทีครับ กก.บริหารงานบุคคลเท่านั้น ส่วน สวัสดิการอยู่อีกหมวดหนึ่งซึ่งเป็น หน้าที่หนึ่งของคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ใช่หน้าที่กก.นะครับขอบคุณนะครับพี่